มาแล้วครับ ไก่ย่างเขาสวนกวาง 3ตัวเลย
สุดยอดลุงเด่นนี่เป็นคนไปขายไก่ปิ้งได้นะเนี่ยโอ้โหฟังเสียงครับ
นี่ ปาโถเมนูบ้านทุ่งอย่างเด็ดเลยคนลุงคนละตัวเลยนะวันนี้คนละตัวเอาใหญ่มอบคนละตัวเลย <laughs> นี่คนละตัวนะครับต้องชิมดูไก่ย่างเขาสวนกวาง ฉีกจังไดเนาะ
กินหมดคนละตัวนี่บ่ต้องกลับบ้านแม่นบ่
ฮะ
นอนอยู่ป่ากล้วยนี่เลย
<laughs>
<laughs>
จะเอาไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา <laughs> สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มา โคกหนองนาอีกแล้วครับวันนี้มาโคกหนองนาพ่อลุงหวันนะนี่ มีไก่ย่างมีเมนูเด็ดมากินกันที่โคกหนองนาครับ วันนี้จะจัดแต่ละ เมนูไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ3ตัวเลยนี่ไหนๆก็มาแล้วก็เดี๋ยวทีมงานยายทันจะตามมาสมทบนะวันนี้กับบรรยากาศข้าวกำลังตั้งท้องกำลังแบบสวยๆเลยก็จะจัดเมนูเด็ดๆให้เพื่อนได้ชิมกันวันนี้นะไก่ย่างเขาสวนกวางครับ3ตัว นะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ลุงเด่นนะแต่จะซื้อมาชิมแล้วก็มีตำแตงตำถั่วมีมะเขือเทศในสวนเนี่ยสวยเลยนะรอติดตามครับนี่ครับไก่ย่างเขาสวนกวางครับผมก็นี่วันนี้อลังการมากินข้าวอยู่กลางทุ่งนานะครับข้าวกำลัง ออกรวงนะครับให้ลุงหวันนี่หิมะย่าเยอะแต่ว่า <laughs> ก็มีตำแตงนะครับตำแตงใส่ปูนาดองนะครับมีผักบุ้งเก็บจากข้างทางมาครับสดๆเลยจากบ่อปลาเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็มีมะนาวสวนยายทันมะเขือเทศมีบะกอก ปลาร้านะขาดไม่ได้มีผลไม้นิดหน่อยแล้วก็ไก่ย่างเราตอนนี้ รอให้ถ่านมันแบบ พอดีพอดีนะครับไก่ย่างเขาสวนกวางเดี๋ยวปัดให้ดู นี่เป็น ก็เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะผม ซื้อมาชิมเอง เคย ไปชิมร้านหนึ่งเขาทำอร่อยมากเป็นไก่ตัวนี้แหละโอ้หอมเนาะเขาหมักมาดีครับ ปาดถุงมาแล้วหอมเลยนี่ เรียนให้ดูแบบใกล้ๆนี่ครับหน้าตาของเขาหมักมาเรียบร้อยนะครับไก่ย่างเขาสวนกวางย่างเขาเสียทำแถมมาพร้อมตอกแล้วก็ไม้หนีบ นะครับเป็นไก่ยังดิบๆอยู่แต่ว่าหมักหอมหอมพอสมควรครับนี่มีน้ำจิ้มแถมมาในถุง ตัว เดี๋ยวรอถ่านผมได้ที่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะย่างน้ำกินกับตำแตงครับบรรยากาศ อยู่โคกหนองนาครับผม มาแล้วครับไก่ย่างเขาสวนกวาง3ตัวเลยนี่ย่างกับไฟนะมีน้ำจิ้มให้พร้อมกินกับตำแตงกินกับข้าวเอามาเป็นกระติบเลยวันนี้ฮ้อนๆครับพี่น้องคุณโอ้โห <laughs> มาย่างกันเลยครับย่างเลยย่างเลย
นี่ครับไฟแรงหน่อยนึงก็ ต้องเป็นพ่อค้าขายไก่ครับวันนี้ย่างไม่ต้องไปไหนย่างเรื่อยๆครับผม ย่างไก่สูตรนี้ต้องใจเย็นแล้วห้ามไปไหน เตาเราเล็ก นี่ครับย่างแล้วนั่งเฝ้าตลอดเดี๋ยวผมย่างให้ดูเหลืองๆเลย ใจเย็นๆนี่ยอดลุงเด่นนี่เป็นคนไปขายไก่ปิ้งได้นะเนี่ย ตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นนะลุงเด่นนี่หน้ามีแต่เหงื่อครับ โอ้โหต้องกลับไม่ถึง1 นาทีต้องกลับ มันถึงจะได้ไก่เหลืองๆนี้ต้องใจเย็นๆครับทำพวกนี้ นี่ต้องมีศาสตร์และศิลป์อยู่ด้วยกันดู ไก่ย่างเขาสวนกวางครับอันนี้อร่อยนะผมเคยไปซื้อซิมเขาแต่มันต้องใช้ทั้งการย่าง มันต้องใช้ถ่านต้องใช้พนักงานต้องใช้หลายๆอย่างเนาะมันก็สมราคาเขาครับสถานที่ค่าล้างถ้วยล้างชาม ค่านั่นค่านี่ครับค่าน้ำค่าไฟ ค่าพนักงานค่าเช่าค่าภาษีหลายอย่างแต่ซื้อมากินเองงี้ก็ แต่ต้องใจเย็นมันลุงเด่นนี่แหละ คือไม่ใจเย็นครับต้องใส่ใจมันเห็นไหมย่างแบบใส่ใจ ใส่ใจได้เข็มมองว่าหิวข้าวละโอ้มาเด้อเจ้าของสวนครับ เจ้าของสวนมาละ เจ้าของโคกหนองนา เอาพี่น้องนี่ เหลืองแล้วครับแป๊บเดียวเห็นไหม ไม่ธรรมดานะเนี่ยอันนี้ย่างมันไก่ย่างวิเชียรบุรีตัวใหญ่นะ นี่ครับ ไก่ย่างปิ้งไปเลยอ๋อ นาเล่ก็จะมาสวนนาเล่ก็เลยแวะไม่เอาหานะครับ นาเล่
อ๋อ
นาเล่
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
นาเล่กินข้าวมาแล้วบ่
นาเล่มื้อนี้โอ้ยโรงเรียน
ไม
ได้ดีโพด่
ได้โทรเรียกหานาเล่นาเล่กันเลย
บ่เป็นหยังบ่มีแนวแก้มืออยู่เนาะ
ครับ ครับตอนแรงตอนเย็นเมนูจัดหนักนะเลย
ตอนเย็นเนาะ อ๋อเพราะว่าอันนี้ได้กินอยู่ประจำเราก็บ่เสียดายดอก
มันต้องรอ ครับครับ ครับไก่ย่างนะ
<laughs> บ่เสียดายวันไหน
<laughs> ครับ
ได้ยินว่าเมนูเด็ดมื้อแลงนี่อีก
ครับ ครับครับ
ครับเดี๋ยวมื้อแลงนี่เดี๋ยวเจอ
ตอนเย็นนี่เมนูเด็ดมากก็เลยนะ
ครับเจอครับนาเล่
ครับ
ขอแจมน้ำมื้อแลงนี่แต่ว่ามื้อนี้
ครับครับนาเล่กินข้าวมาแล้วตอนเช้าเลยเนาะ
ครับ พอดีออกมาทงมา
ครับ
นี่กันพอดี
ครับ
อร่อยก็ที่กินได้ กิน
เดี๋ยวฉันชิเบิ้งงุนเขาว่ามาแซ่บได้เจ้านี่ นี่นาเล่สุกก็ได้นี่นาเล่หักขากินเล่นๆมันต้องกินกับเขา <laughs> สวัสดีครับยายทัน
จ้าสวัสดีจ้า
จะปลาเธอว่ายายทันจะมาโชว์ฝีมืออะไรเนี่ยวันนี้
ยาแกงหอยจ้ามื้อนี้แกงหอยจ้ะ
ปะโท หอยนานะครับนี่
หอยนาเจ้าตัวเล็กมาก
แกะลูกตัวเล็กแต่ว่ามันเนื้อแน่นเนาะ
จ้ะ
มันอ้าๆเลย
มันอ้วนอยู่
มันอ้วนๆเลยโอ้ยายทันจะมาแกงหอยโชว์ครับวันนี้พี่น้อง วันนี้พี่แห้งก็ลืมเอามา
พริกแห้งลืมมาแต่ว่า พริกดิบก็ใส่ได้คือกัน
สูตรนี้ตำแบบหยาบๆหน่อยยายทันเนาะอ๋อนี่ครับแล้วมีผักกระยงผักกระแยงผักอะไรไม่รู้ยายเอามาเรียบร้อยเลยวันนี้จะมา
บ่ได้
กินข้าวกันอยู่ในป่ากล้วยครับวันนี้นะ นี่สูตรยายทันครับพี่น้องเบิ้ง แกงหอยครับฮักกระจูบฮักกระจูบ <laughs> โอ้แกงท่านอย่างน้อเนาะใจทันครัวบ้านๆนี่
ข้างครัวบ้านๆก็มีผักใส่ก็หลายอย่างอยู่
ชะอมผักขะแยง
ผักบุ้งบ่แม่น
ผักเพผักแพรว
ผักอีตู
ผักอีตู
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศโอ้มีแต่อีอี
โอเค คนอีสาน
โอ้นี่ ครับ
ผักเชอพู่นั่นล่ะ
ผัก ขะแยง
จ้ะ
นี่ผักอีตูเอ้ย
อันนี้ผักอาจจะข้าน
ผัก โอ้จะข้าน
ใบจะข้าน
ใบแมงลัก
จ้ะอันนี้ก็ผักคะ
ผักเพชรพร้อมนะครับนี่ผักเพชรอยู่นานี่เยอะเลยตอนนี้
จ้ะ
ผักคาดหัวแหวนครับกินแล้วมันเผ็ดชาเผ็ดร้อนมัน
แกงหอยต้องใส่ผักมื้อนี้จ้ะมันถึงจะ
ผักคาดเนาะ แซ่บเนาะยายเนาะ
จ้ะ
โอ้ไก่ย่าง3 ตัวพอได้มาทีนี้ <laughs> แกงหอยพร้อมวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวในป่ากล้วยครับในสวน ในนาข้าวครับข้าวกำลังตั้งท้องกำลังงามๆเลยข้าวกำลังออกรวงข้าวกำลังออกรวงแบบแน่อีกไม่กี่เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวนะครับเนี่ย บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาครับ นี่เมนูนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ น้ำปลาร้าครับจวด จวดไป จวดเลย โอ้แซ่บนัวอีหลีครับพี่น้องโอ้โห
แกงหอยจ้ะมันต้องน้ำปลาแดกจ้ะ
อ๋อน้ำปลาแดกหลายๆเนาะ
น้ำปลาแดกเพราะว่าน้ำปลาแดกมันก็มีน้ำปลาอยู่แล้ว
แป๊บเดียวน้ำเดือดก็ หอยนาครับช่วงนี้หอยกิโล80นะหอยแพงนะช่วงนี้ครับ แต่วันนี้ลูกเล็กหน่อยแต่ว่าดูแล้วเนื้อมันเต็มครับหน้ามันเต็มมากเลย พี่น้อง ตามด้วย
ข้าวคั่วจ้ะ
หอมนะครับนี่ใส่ข้าวคั่วเนาะ บางทีก็ใส่ข้าวเบียร์นั่นเนาะยายเนาะข้าวคั่วนี่กับหม้อครับ
จ้ะ ข้าวคั่วนี่มันสิหอม
มันจะยัดใส่อยู่ในหอยเลยนะครับ ครับนี่ครับเดือดเดือดแล้ว
ท้ายก็คือผักจ้ะ
สุดท้ายก็ปาโทนี่ครับผักแกงแค ผักกระแยงผักหลายๆอย่างใส่เข้าไปหอมแน่นอนครับดู ตัวบ้านๆนะครับโอ้แต่ว่าอร่อยเด้อพี่น้องแกงหอยนะครับ โอ้เนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ จูบๆเข้าไป นะครับเนี่ยหอมโต หอมผักละชะอมผักละผักแคครับน้ำนืดๆเลยนี่โอ้ย ไปตำแตงกินกันดีกว่าครับเถอะลุงเด่นย่าง
ปลาเมนู
จั่งใด
ไก่วันนี้น่ากินมากเลยดูพี่น้องดู
เฮ็ดน้ำ
นี่ครับไปขายไก่ย่างได้แล้วนะเนี่ยเปิดร้านขายไก่ย่างได้แล้วเนี่ย
ปลาไปเอา
นี่ดูโอ้นี่ครับดูสีสันหน้าตานี่ครับนี่สุดยอดเลยครับ
น้ำตาล
แกงหอยก็เรียบร้อยแล้วไก่ย่างก็เหลืองแล้วยายทันจะมาตำ แตงกวาครับ สูตรบ้านๆใส่ปลาร้าที่เอามาจากบ้านเองเลยดูสีสันนี่ครับ กินกับข้าวเหนียวเนาะกินอยู่ทุ่งกินอยู่ไร่อยู่นาครับ นี่คือ ความลับ
ความลับของยาย
ความลับของความอร่อยนี่ครับโอ้โหเป็นตอนเลยครับพี่น้อง เบิ้ง เตรียมข้าวเหนียวมารอเลยครับเมนูนี้เราปูดโอ้โหนี่ครับ สับแตงใส่ครับ โอ้ยฟังเสียงครับ โอ้โห กินกับไก่ย่างเนาะ ดูครับ โอ้ใส่ปูนาไปด้วยครับพี่น้องโปกเล็กโปกเล็กเลย แกงหอย ยังไงยาย เฮ้ยพี่น้องโอ้ยฮ้อนๆเดิน โอ้ยฮ้อนๆเอามา <laughs> ยกข้างเดียวใหม่ ร้อนโอ้ยในเบิงแกงหอย น้ำเอาเจาะเอาเจาะนะครับนี่ข้าวเหนียวจ้ำลงไปนะควรออกอย่างนี้เลยนะ
ปาโถเมนูบ้านทุ่งอย่างเด็ดเลยพ่อลุงคนละตัวเลยนะวันนี้คนละตัวเอายายมอบคนละตัวเลย
จ้ะปะโถ
<laughs> นี่คนละตัวนะครับต้องชิมดูไก่ย่างเขาสวนกวาง
ครับ
ฉีกจังไดเนาะ
กิน
ครับเขาสักกว่า
หมดคนละตัวนี่บ่ต้องกลับบ้านแม่นบ่
ฮะ
นอนอยู่ป่ากล้วยนี่เลย
เขาหมักดีนะครับได้
เนี่ยต้นกล้วยก็ห่มดี
เนาะ
อืม
คนละตัวไปเลย
หนังเหมาะแท้เลย
เอาเข้ามาเลยเด้อหิวข้าวแล้วบัดนี้ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องยายเอิ้น FC มากินข้าวแน่
นั่นเด้อ
จ้ามาเด้อ FC ลุงเด่นก็ได้มากินปิ้งไก่ปิ้งไก่หยังก็ลุงเด่นนี่
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
กวาง
เขาน้ำลูกข้าวหลานเด้อ
<laughs> หมักแล้วมันจะเปลี่ยน ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
กวาง เอากินกินกินไปหิวข้าวกันแล้ว
เนาะ จ้า มาแซ่บๆน้ำกันเด้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันครับ
อ จ้า
อยากกิน
เอามาเลย
อันนี้ ตำมาแตงก็ข้ามกัน เอาเลยครับพ่อลุงเอาเลยเด้อ
เอาแตงใส่แล้วเอา ข้าวก้นแล้ว
ยายท่านอยากมาหลายมือละ
กินก็
แกงหอยนี่
นี่วางวางวางไหน
เอาล่างอันนี้ละ
ก่อนเอานี้เก็บผลไม้ไปก่อนวางกันเลย
ตองครับผม
เอาวางขวดมันนั่นแหละนั่นแหละครับ
บาดโตบาดโตตำแตงอร่อยแท้เว้ย
ตำแตงแน่แกงหอยนะน้อง
แกงหอยกันนะบาดนี่ ยอดเลย
แกงหอยยังนั่นปลาแดก
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยละ
รสชาติต้องใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง
หิวเข้ามือจนกันแล้ว
<laughs>
10 โมงกว่าแล้ว
หอมผักกระแยงเนาะ
ยังไงเนาะ หักกระจูบบ่หักกระจูบ
หอยเนาะจูบเนี่ยหอย หอยนี่ถ้าจูบบ่ออกให้จูบก้นกันเด้อ
ครับ
จูบก้นมันแน่นๆแล้วยังจูบปากมันจะออกง่าย
หิวข้าวอีกแล้วเนาะ
หิวข้าว
สุดยอดเลยเว้ย
หอมเนาะอร่อย
ตำแตง
อร่อยอร่อย
แกงหอยกับแซ่บๆครับพี่น้อง
กูสิกูลองสิลองเองสิ
ลองเอง
โอ้อร่อย ฟังเสียงจุบฟังเสียงจุ่มหอยเนี่ย <laughs> เนื้อมันแน่นหน่อยยาย
ตัวเล็กก็จริงเนาะ แต่ว่ามันอ้วน
ไก่เขาหมักดีอยู่นะ ครับไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้ โตโต้เคยไปขายที่เวียงจันทน์นะเนี่ย เจ้าเนี่ย
เขาท่า เนี่ย
ไก่ก็
ภัตตาคารบ้านทุ่งของแท้เลยครับเนี่ยวันเนี้ย
กลางทุ่ง
กินไก่เป็นตัว
ลอง
ย่างดีเลยเนาะ
ย่างดี
นาเล่ว่านาเล่กินข้าวมาแล้วเมื่อกี้นาเล่เลยไม่ได้กินตัว
มันนัวพอดี นัว
เขามาย่างขายได้กำไรอยู่นะ
ตัวละเท่าใดลุงเด่นเอา
เขาขายตัว105 บาทเอง ซื้อมาย่างขายก็ตัว130-140 บาทได้อยู่นะ150ได้อยู่นะ มันหมักอร่อยด้วยแล้วไม่ต้องเสียเวลาไปหมัก แต่ผมเคยไปกินร้านเขาขายตัว180นะ แต่ว่าเขาก็มีพนักงานมี สถานที่มีอะไรหลายอย่างเนาะ อร่อย ครับพี่น้องกินข้าวไปเหงื่อไหลไป ผักหอมกระแยง
ยอด อาหารบ้านทุ่ง
ครับ
แกงหอย
แกงหอยแน่
แกง
ตำแตงแน่
แตง
ถั่วพอลุงปลูกถั่วข้างหลังเราเนี่ย ฝักใหญ่ๆนั่นเก็บมาเมื่อกี้ใน นี่เวลากินนี่เลยครับชี้นี่เลยเห็นไหม โอ้ดูควันออกอ่ะฮ้อนๆเลย หอยของยายพันจุบหอยเป็นกระแทบแท้ ครัวบ้านทุ่งนะที่มาของคำว่าครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นคือแบบนี้แหละครับ อยู่บ้าน กินข้าวเย็นๆไม่เหมือนกับมากินอย่างนี้ได้ธรรมชาติ เย็นสบาย ได้บรรยากาศ กินข้าวไปฟังเสียงนก เสียงเขียด เสียงกา ย่างไก่เก่งนะลุงเด่นเนี่ย ขาเขือสูงเลย
อืม
เหนียวว่ะคุณลุง
น้อย เนื้อกระดูก ไก่กระดูกอ่อนอร่อย ท่าเขาท่านะ
แซ่บพักผมใจ
แต่
จุ่มหอยกันด้วย หอยเนี่ยคนเหนือเขาไม่นิยมให้กินด้วยกันนะ ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัว เราเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติไกลๆมาเนี่ยจะไม่คนเหนือจะมาสู้กัน
อืมนั่น
แต่ความเป็นมามันก็คือ มันทำยากนะครับกว่าดูดิหอยเล็กขนาดเนี้ยยายทันต้องตัดตูด ต้องจกหน้าต้องไปงมต้องไปแช่น้ำกว่าจะได้กิน 2-3 วัน ผมคิดว่ามันคงเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยเมื่อก่อน อย่างคนอีสานเนี่ย ลาบเป็ดโอ้ต้องเรียกเพื่อนฝูงมากินคนเหนือนี่ห้ามกินลาบเป็ดห้ามชวนเพื่อนมากิน เดี๋ยวกินแล้วมันจะแบบมันจะมีแบบว่า เป็นความเชื่อนะเขาบอกว่าถ้ากินเป็ดกินหอยกินตุนเนี่ย
มันจะนายกัน
มันจะทำให้ มันจะนายกันมันจะไม่ชอบมาหากันแต่ความจริงคือ มันเป็นอาหารที่ทำยาก อย่างตุนเนี่ยโอ้โหก็ไปขุดมาเนาะสมัยก่อนเนาะขุดโพงอยู่นู่นน่ะ คนมาหาบ้าน เมาเหล้าเมาอย่างมากินลาบกินตุนบนกว่าเขาจะหาได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็ดเหมือนกับหอยเนี่ยมันทำยาก เพราะว่าหอยแครงยังกินด้วยกันได้เลยหอยเชอรี่กินด้วยกันได้เฉพาะหอยจูบ ที่กินด้วยกันไม่ได้
คนเหนือสิมีเป็ดหอยเนาะ
เป็ดกับหอย
เนาะที่บ่ให้กินนำ
หอยเฉพาะหอยจูบนะหอยแครงหอยนางรมอะไรกินได้หมด ครับ
แต่คนอีสานนี่ บ่ถือกันเด้อจ้ะเนาะซึ่งได้กินยิ่งกินยิ่งได้รักกันเขา
คนอีสานลองกินลาบเป็ดบะเอิญกันดู
โอ้ยเครียดให้กันพู้นแหล้วเออ
เกลียดพุ่นแล้ว งั้นลาบเป็ดบะเอิญกูเลยจักคำไหม บ้านเรานี่คนเหนือเนี่ยบ่สู้กัน ผมก็มาคิดว่าน่าจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นกุศโลบายอย่างเงี้ยนะ บางทีเขาไป
ผักกระแยงกับแกงหอยถูกกันดีเนาะ
แซ่บครับ
อืม
ใส่ผักหลายๆอย่าง ไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ย
แกงหอยมันต้องมีผักคาด ผักชะพูหรือผักอีเลิศ แล้วก็ถ้ามีก็มีใบจะคาน
ผักคาดคือผักเผ็ดนะครับคนเหนือห้องผักเผ็ดคนภาคกลางเรียกผักคาดหัวแหวน
ไฮไลท์มันก็คืออั่น
ก็มีไฮไลท์พร้อมด้วยแกงหอย
ไฮไลท์มันก็คืออั่นผักกันกระแยงถ้ามี
ครับชูเลยนะจ๊ะเนาะ
จ้ะมันชู แต่ทางเหนือเรามันบ่ค่อยมีเดะล่ะ
ครับ ผักกันเองนะ
แถว บ่ค่อยมี คนสิบ่ค่อยนิยมปลูก
อ่ะเอาเดี๋ยวมาให้ดูไก่ใกล้ๆนะครับฉีกกินอย่างนี้เลยนะนี่ ครับดูน่องไก่ นี่นะโอ้โหฉีกมาอย่างนี้เลย แบบนี้ย่างไก่อร่อยอ่ะ คือย่างหนังเหลืองหนังกรอบพอดีแล้วก็ ไม่มีไหม้เลยแล้วก็สุกหมดทั้งตัว เปิดร้านขายไก่ย่างได้แล้ว <laughs> ยังไงยาย
แซ่บ
วันนี้ยิ่งกว่าไปกินร้านอาหารหรูๆแล้วเนาะวันนี้เนาะกับข้าวถูกปากมากเป็นยังไงพ่อลุงแซ่บป่ะครับ
เนื้อไก่อร่อยเลย
อ๋อกลางทุ่งแต่บรรยากาศเนาะ
ปิ้งไก่กินทั้งสี่แหละพี่น้องเอ้ยเว้ย
คักเลย ปิ้งไก่ อร่อยมากๆเลย
<laughs>
อ่า
ไก่
พ่อลุงมีนาอยู่นี่จักไหลครับนี่
ก็
ของพ่อลุงนี่
ของหน้าทั้งหมดนี่ก็ การรวบรวมกันก็120แล้วนะผืนใหญ่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
ทั้งลูกทั้งหลานน้ำลูกน้ำ
ก็ทำ
อร่อย
มาทำเป็น สวนเขาเรียกอะไรโคกหนองนาเนาะมีต้น
เฮ็ดโคกหนองนา
กล้วยมีบ่อปลาเดี๋ยวจะมารีวิวอีกหลายรอบอยู่ครับ
หน้า
โอ้จะทานกินข้าวแสบคักมื้อนี้
แซ่บปิ้งไก่ก็แซ่บ
ฮะ เอายายเอาโซ่คำใหญ่ๆโอ้นะเปิ้นไก่
อืม
<laughs> แสบหลาย
ไก่เจ้านี่แซ่บแท้มันรสชาติมันดีไหม
แสบก็ส่งมาให้รีวิวในเด้อโฆษณาให้แล้วเด้นี่
<laughs> เจ้าของไก่นี่ได้ยินบ่น้อเนาะ
เจ้าของไก่ได้ยินก็ส่งมาในเด้อ
แซ่บแซ่บอีหลีจ้ะ
จัก10 ตัว 20ตัวนี่
<laughs> เอาไหนล่ะคำใหญ่
โฆษณาให้เต็มที่ละโอ้เนาะนี
เดี๋ยวก่อนเด้อข่อเอา
ก็แซ่บครับ นี่ก็เป็นแกงหอยครับเนี่ยพูดแล้วตำแตง
เจ้าของใจ ของใจอะไรเขาสวนกวางเตะ
ครับก็ส่วนกวาง
มันสิบ่ดูอยู่บ่มาฮู้จักแดนอยู่บ่
แซ่บจ้ะ
โอ้เนาะ กินกับข้าวกินกับนี่นะสดน้ำแกงหอยก็แซ่บแซ่บพี่น้องนี่
แบบอร่อยล่ะ
เอากินกับไอ้ผักกระยงกระแยงกินนะเนี่ยครับคุยผักขึ้นมาครับนี่
กลางทุ่งนาฮ้อน
แกงแบบบ้านๆ
ข้าวก็ฮ้อน
ตะคงตะไคร้เข้ากับฮ้อนๆครับแซ่บ
แกงก็ฮ้อน แตงก็สด ดีว่าเที่โพดไปหาสวนแตง <laughs> สวนแตงสวนทั่วครับ
แซ่บแซ่บ ยายสิกินเลยยาย กัดเราเลยว้าวให้ ถูกครับดูมาดูร่องรอยความเสียหายหน่อยแซ่บมาก
อืม
นี่
งด
แกงหอยวันนี้แกงหอยยายทันถือว่าเป็นอะไรที่มันเด็ดมากเลยเนาะแกงหอยนี่พอปิดคลิปกันหน่อยจุ๊บดูดกันจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับเลย <laughs> แซ่บหลายขอบคุณพลุงน้ำเดือครับเด้อยืมสถานที่นะวันนี้นะครับก็กินกันไปยาวๆนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวไก่ก็ยังเหลือกันอยู่พี่น้องเมืองโอ้นี่ลุงเด่นกินไปเยอะนะวันนี้ของผมคนละตัวคนละตัวคนละ
มีเยอะครึ่งตัว
<laughs> ยายทันแสบแกงหอย
ตัวใหญ่
ยายทันแสบตำบักทั่วครับเบิ้งแซ่บๆเลยครับ อ้าวก็เจ
ตัวก็แซ่บแกงหอยก็แซ่บ
ครับ
แกงหอยมันก็แซ่บน้ำผักมันนี่ล่ะ
ครับ ผักหลายอย่างเนาะผักอีเลิศผักใบชะพูตะไคร้แหน่ใส่เข้าไปกินได้หมดเลยนะครับ
เห็นหัวนี่ว่าพ่อใหญ่แน่นอนว่าตั้งแต่แกงหยังมันจับอันนี้ก่อนเลย
นี่นะอ๋อ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวไปแล้วครับไปแล้วครับจะทันไปแล้วครับพ่อลุงไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ